จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้
สวัสดีครับนี่พาชมเซ็ต 4x4 นะครับผมครับ
จะเอาคนนี้
อันนี้เป็น mix นะครับ mix เทมโปนะครับ4ช่องครับผม อันนี้เป็น cross DBX นะครับ DBX มหาจักรนะครับมาจากเจอมาจากด้านหลังครับผมครับ อันนี้เป็น EQ นะครับ EQ Wartech ครับผมครับ Wartech แล้วก็ power นะครับจะเป็น Wartech นะครับ1,200 VZ ครับผมครับ แล้วก็3,600 VZ ครับผม Wartech ครับ จัดใส่เซ็ตสวยๆครับผม เดี๋ยว มาฟังเสียงกันครับผมครับนี่เป็นตู้ AJ ครับผมมีพันครับ
ก็เพราะว่าเธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคนก็ไม่มีใครเคยเข้าตาก็อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเพราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะคนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ
นี่ครับเป็นตู้พี เป็นบีพันตัวก๊อปนะครับตะแกรงปั๊มครับ อันนี้เป็น DBK ครับ ตู้พีนะครับ 15 แน่นอนพี
เพราะ
DBK ครับ DHK ครับผม
ชอบแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ไม่ได้ยินเลยอ่ะก็ชอบ ชอบคนไหนคะชอบคนไหนคะชี้ไปเลยชี้ไปเลยจะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ คือด้านหน้ามาชัดเจนมากเลยว่าชอบแบบนี้ ก็ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้
ครับฝากไว้ด้วยนะครับ ร้าน เอ็มเครอิเล็กทรอนิกส์ครับผมครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับผม
Baby.